และนี่นะคะเราก็มายืนอยู่ท่ามกลางสวน อ่าดอกไม้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ ที่เห็นอยู่ละลานตามากนะคะ มีทิวลิปทุกสีเลยนะคะ อยู่ที่นี่สวนนี้มีเนื้อที่กว้างขวางมากมายนะคะ จากที่เราเดินมาประตูด้านหลังนะคะ เราก็ซื้อตั๋วกันในราคา สิบหยวนนะคะเมื่อวานนี้ เราซื้อตั๋วผิดก็เลยกลับมาดูกันใหม่ ก็จะมีสวนทิวลิปนี้มากมายนะคะในสวนของจงจางเจี้ยน ใช่ไหมคะ อ่าเนี่ยค่ะจะเป็นสีขาวสีเหลือง สีม่วง สีแดงก็มีนะคะ สีส้ม อ่าชมพูอ่อน แล้วก็ดอกนี้นะคะ คล้ายๆดอกคูณบ้านเรา แต่ว่าไม่รู้ดอกอะไรเหมือนกันก็ งดงามไปหมดทั้งสวนนะคะ เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ดอกไม้กำลังผลิเลยค่ะช่วงนี้ เราเดินไปดูข้างหน้ากันนะคะ กดไว้ก่อน
สวยเหลือเกิน อืม ดอกไม้นี่คือดอกหงอนไก่ แล้วก็อันนั้นเป็นดอก ชบา
ไหนชบา
ต้นสีชมพูนั้นดอกชบา สีแดงหงอนไก่ สีฟ้านี่คือ พวกนี้คือดาวเรือง สวยมากๆเลย
ไม่มีสีฟ้าซะหน่อยไอ้บ้า
ท่านประธานเหมาก็มาเขาอยู่ตรงนู้น
อันด้านหน้านั้นก็คือ
ด้านหน้านั้นคือสถานที่ของโก สำหรับให้โกอยู่ สมัยท่านโกมันอยู่ที่ไหน
นี่เป็นทิวลิปสีขาว ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยนะคะ อืม ชื่นใจ
อืม
น่าจะมีเมืองไทยมั้ง
อืม
ใครอ่ะ
ท่านประธานเหมา
นี่ก็ประเภทดอกไม้เมืองหนาวนะคะ นี่ค่ะ มีดอกเหมยอยู่ข้างใน สีชมพูเป็นต้นๆ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นประตู ทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
โอริ
สวยมากเลย เนี่ย ทิวลิปยาวสองข้างทางนะคะ แน่นมาก อย่างเยอะอะ ด้านในนู้นก็มีอีกนะคะ สวนเขาสวยสวย ในนี้นี่ได้กลิ่นแบบ กลิ่นหอมไปตลอดทางเลยค่ะ ทางนี้ก็ เป็นดอกคูณสีม่วง ทิวลิปบานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นทางเดิน ไป มีดงทิวลิป ยาว ไปสุดลูกหูลูกตานะคะ
อืม
คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราทะลุเข้าไปดูด้านในนะคะ ยังมีอีกนะคะ ตามมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
สวย
เป็นสวนที่อยู่กับ ติดกับพระราชวังกู้กงนะคะ ใส่เวลาฮ่องเต้ มาจีบสาวก็คงจะต้องเข้ามา ปิกนิกกันในสวนแห่งนี้นะคะ <laughs> เนี่ยจำได้แล้วว่าต้นเนี้ย มันเพิ่ง ผลิดอกใหม่ ตอนที่มาเมื่อหน้าตุลา มันเป็นสีทองหมดเลย มันเป็นฤดูใบไม้ร่วง สีแบบ เป็นทองหมดเลยทั้ง ที่เกาหลี